สวัสดีครับผมศักรินทร์มะขามเปียกครับผม
สวัสดีครับ วุธ กาฬสินธุ์ครับ
มื้อนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสครับช่วงนี้
มื้อนี้
อยู่
มาเฮ็ดหยังครับพระเอก
ว่าสิมาหากระปูครับมา ดีคือเก่านะรักดูหลาย
ร้อย ร้อยกระปูนา
รักดูหลายเลยเจ้าของดีบอกว่าตามสบายได้
ครับ
บ่ต้องรักแล้วซั่น
เพราะ ไปป่นเนาะ
พอได้ไปป่นครับว่าสิป่นกระปูนะครับ
ป่นไปลาบ
กับพี่วุฒิว่าเฮ็ดสูตรกาฬสินธุ์มาป่นกระปูสูตรกาฬสินธุ์
มื้อนี้ก็ บรรยากาศกำลังดีนะครับ ประมาณ 4-5 โมงครับ
นะครับโดยรอบ
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้นะครับ ฝนไม่ตก แจ่มใส นะครับ <laughs> ปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่ง
<laughs> ครับ
ละ หนทางสิไป ไกลเติบอยู่ครับพี่น้อง
ข้าวก็งามนะครับ
ครับผม นี่ล่ะครับเพิ่นว่า
มาหาร้อยเกี่ยวข้าว
ไผว่าอีสานแล้งนะสิจูงแขนเรามาเมืองนะครับ
<laughs>
น้ำอยู่ไฮ่อยู่นาไหลลงลีลงตอนอยู่จนๆนะครับ
ยามข้าวสุกก็สิไปหาอั่นร้อยเกี่ยวข้าว
มันสิแห้งได้จังได
ยามข้าวสุกครับ
ยามเข้าสุกเจ้าสิไปหารอยอันเกี่ยวเขาเพิ่นติ
ร้อยเกี่ยวข้าว <laughs>
สร้างว่าแท้เนาะ อันอยู่กับเจ้ามานี่ ผมสิเริ่มเป็นโจรเป็นขโมยได้ยังไง
ว่ามาหากินครับ
หากินหรือหาลักว่าเกี่ยวเขาก็สิไปลักเขา
ถ้าเรามีแนวกินบ่มีข้าวมันก็บ่ได้
โอ้
มันก็ต้องมีข้าวนะครับ
โอ้ล่าสุดสิพาไปขโมยเกี่ยวข้าวเขาแล้วโอ้อันซุ่มเกี่ยวไว้นั่น
ครับ <laughs>
เฮา
ก็เฝ้าดีๆนะครับ
หอบโอ้เฝ้าดีๆ
ผู้ใด
ฝากเตือนด้วยนะครับโจ
มีข้าวหลายนะครับ
รบอกแล้วครับเฝ้าดีๆไม่งั้นหายนะครับอ๋อ
<laughs> ครับ อา เดี๋ยวให้พระเอกนำทางนะครับ
เป็นไง โอ้เดี๋ยวนำไปนำทาง ทางคือจื้นแท้
วันนี้ฝนไม่ตกครับ
สบายครับบรรยากาศมื้อนี้โอ้ยฝน หยุดวังหัน 2-3 มื้อวังหันโอ้ยตก มาเอาปลามาสั่นสิจอดมอไซค์พูน ไปเทิงพุด
ออกมาบ่ได้
ขี่มาก็เป๋ซ้ายเป๋ขวาลงข้างหน้าบัดนี้ ก็เลยบ่อยากเอามา
ฝนบ่ตกมันสิมีปูมีปลาบ่
ก็สิลงอยู่นะเนาะพี่น้องเนาะ ปลาบงปลาบืนจังหน่อยนี่บ่เด้อปลาขอนนะครับ จักปลาขอนจักหนูแล้วครับจักหน่อยนี่ จักหน่อยนี่ก็สิได้กินหนูแล้ว
หนูก็แซ่บนะ
สุดยอดมันแล้วครัว
ลาบหนู
แล้ว
<laughs>
ลาบเหนียวบ่ เจ้าก็เว้าไปเนาะให้บ่ได้
อืม
ไอ้ผู้เบาบ้านบ้าน
ฝากผลงานนำนะครับพี่น้อง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็หน้าดำหน้าแล
ผู้บ่าวบ้านๆเฮานะครับ
ผู้บ่าวบ้านๆนะครับ อย่าเครียดฮอด ซีรีส์น้อยๆพุ่นเอ้ยครับอยู่กับไร่กับนานะเอาแบบ
เพลงนี้เป็นเพลงเพราะอันดับหนึ่งนะครับ
อีกแล้ว อีกแล้วอันดับหนึ่งอีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นเลย
นี่ไง อันดับหนึ่งอีกแล้วเพลงนะ
ฝากเป็นหนึ่งในใจพี่น้องนำนะครับ
นึกในใจคนไว้อยู่นี่
ครับ หนึ่งในใจคุณ
ผมบ่ต้องเป็นหนึ่งในใจหรอกแต่ว่า บ่ต้องอยู่ที่หนึ่งในใจนะแต่ว่าต้องมีผู้หนึ่งแหละอยู่ในใจ
เป็นพระเอกในใจเธอ เป็นพระเอกในใจเธอ
บ้ามาคือแท้
<laughs>
ไปย่างก่อนไอ้วุฒิ
เอาไปเบิ่งอันใดก่อนเบิ่งตรงก่อนบ่
ไม่มึงตรงเด้อค่อยไปมึงตุพุ่น ไปมึงตรงเขาก่อน อันไหนพ่อรักก็รักไว้ก่อน
<laughs> ผู้ใดอยู่นำไร่นำนาก็เฝ้าเถียงดีๆนะครับ
ระวังปลาแดกน้ำปลาเจ้า
<laughs>
รักหอดเกลือเว้ามานี่จะเสียวเบิดเลยเนี่ย
แนวอยู่แนวกินนะครับ
อันตรายมากครับบุคคลผู้นี้
แนวอยู่แนวกินต้อง เฝ้าแนวดีๆ
บ่มีหน่อไม้นะคันมีหน่อไม้ก็สิแม่นซับไปแล้วเนาะไอ้เนาะ น้ำไหลคือไหลค่อยแถว สิบ่ได้งมกับปูน้ำคลองไปบ่ไอ้เบิดงมยางงมไปน้ำ
มีจะมีเด้อ มีไฟ
โอ้ ใหญ่แมงมุม น้ำไหลอยู่จนๆอยู่แต่ละ จนมองได้ละ เป็นไงผลงาน มึงดีๆก็ได้
น้ำไม่ไหลเลย
ปลดเสือกออกมึงก่อน
นี่เดี๋ยว
นี่บ่ ตรงนี้เนี่ยโอ้
ไม่มีที่
โบเบอยู่บ่ นั่นดีอยู่น้ำใต้น้ำบ่ปลดออกก่อนติ
มันเจ็บปะซิว
ดีกับปูปลาคอไหมปลาคอน้อยไอ้ปน ได้อยู่ดิปนได้อยู่ดิปลาคอไหม
เอาอยู่ปะ
เอาได้มาละเอา ปนได้อยู่ ลืมเอาสวิงมานำเนาะ มันเป็นหยัง น้ำเตี้ยละพี่น้องเอ้ยแต่ละตนสัตว์เจ้าของ ฝนตกเพิ่นบ่ทันได้เปล่งน้ำออกจากเขาเพิ่นจักหน่อยนะเพิ่นสิเปล่งมันสิไหลลงมากองกันอยู่นี่ละอีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ย่านคือเด้อ
มัน นี่ก็ ฝากผลงานนำนะครับพี่น้อง ฝากผลงานเกิน24ชั่วโมงนะครับ
ฝากเกิน24 ชั่วโมงนะ มึงกันนะ
มีแต่ใบไม้พระเอก
เห็นป่าอยู่ ดีคุณนะ
นี่ดิ โอ้ปลาซิว
เอามันเบิดรถนี่
ไปหมกเนาะ
เอาไปหมก หลายอยู่ตัวผลข้างหนึ่งเอาฟังนี้ก่อนเอาสั้นลง สั้นลงมาครูมาตรงก่อนนี่เฮ้าครูมาตรง อ้าว เก็บลง เดี๋ยว อยู่ดอกมุกหนึ่ง แบ่งกันจำเอา
หมกใส่ใบตองเนาะครับ
จำหน่อยๆอย่าจำแห้ง เผ็ดหน่อยๆเข้มๆคือเพิ่นว่า ปัว พอได้อยู่ดอกเฮาค่อยเอาไปล้างเอาอยู่เฮือนเอาลืมเอาสวิงมานำ น่ะ ปนแมนปลาเข็งใส่กับปลาคอ บวกปลารดเข้าไปอีกนี่เจ๋วที่สุดเลยตัวนะ วันนี้ไม่ได้มาลักนะ มาลอยดูลายเจ้าของเพิ่นว่า <laughs> เชิญตามสบายว่าซั่น <laughs> ใส่ได้ใส่ถึงไหม
มีปลาขอนตรงไหนก็แจ้งติดต่อมาได้นะครับ
สิไปเอา
ครับ พอได้ กินนะครับ
เนอะใส่ตรงไหนโอ้
เป็นแรงนะครับ
เอาปลาเข็งรุดไปได้ยังไงนะ นี่รอดวุธกาฬสินธุ์ได้ไงเนี่ย ต้องตาย เป็นอาหาร ของคน เก็บไปไหมอ๋อ
หมดแล้วนะพี่
เอาแต่ปลาตัวเดียวนะ เนี่ยมีแต่ฝุ่น
มัน ไม่ปล่อยน้ำไหลลงมาพี่
ไม่เนี่ยเขากั้นไว้มันไอ้นี่ ปล่อยซ้ำนี่ละ
เดี๋ยวยางเบิ้งน้ำพองบ่
เดี๋ยวค่อยยางลงน้ำคลอง นะครับอีกอันนึงแต่ว่าเป็นของเพิ่นนะของเขาเจ้านะของหน้าทุ่งนี่เด้อนี่เนาะไกลๆ แต่ว่ากับบ่กล้าเอาของเพิ่นนะครับลักแต่ของไทยเจ้าของ อันลอกของไทยอื่นนั่นให้ เงินพยาบาลนะ คือ ไปไอ้ ไปน้ำคลองต่อ ไปไผว่าหันเข้าไป กระปูกระปู เห็นมั้ย นี่ อย่าไปใกล้ลี่เพิ่น เพิ่นสิว่าเฮารักของเพิ่น เนี่ย หากินน้ำคลองพี่น้องเอ้ยเออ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  ไปยากเติบอยู่ ของค้าของแข้งดีแท้เครื่องมงเครื่องใหม่มา
โอ้ยหนาม
เนี่ย
ในเบื้องกระปูแถวนี้ครับพี่น้อง
นี่บ่ล่ะ
เงียบเลยเฮ้ย
ไม่ต้องเดินไปเรื่อยๆแล้ว เดินไปเรื่อยๆ มันก็จะเห็นตัวมันเอง มันก็ นี่ไง เจอแล้วเนี่ยมันกำลังจะไป เห็นไหมวึบวับวึบวับกับปูเอาไปป่นนะครับพี่น้อง อะไร เป็นยัง
มันหิว
โอ้หนีบมือ
พระเอก
อะไร
โอ้โห
เฮ็ดยังไงเราวันนี้
เดี๋ยว โอ้
ปูหนีบมือห้องโอ้ยโอ้ยเลย
เกือบนิ้วขาดแล้ว
น้ำก็ได้จำนี่ละพี่น้องบ่ท่านหอดยามจังน้อยนี่คักแล้ว มันย่างไปอีกขนาดมันหกแห้งเลยไอ้บุญ ย่างไปได้อยู่บ่
พอแล้วมั้ง
ไปมึงอยู่ห้วยสา
ครับ
พี่ปูเอาแยงอันนั้นใส่ไว้อยู่ เจ็บบ่
มันก็เป็นมือจับกระปูอาชีพนะครับ
โอ้ ห้องเออเออเอออยู่อันนี้
ยกกระปูขาย
ตะลึดตวนกระปูหนีบมือ เพียออกทางนี้
ไม่ได้เลย
ได้ ถึงคูโอ้ทุ่งนา ติดตามชีวิต เราจะเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่นะครับ โดยการหาปูหาปลากินนะครับ เอ๊ะโอ้น้ำกับบัวกัน ดีเนี่ยแต่ผู้ใส่เสื้อแขนยาวนี่เด้อ
อันหากระปูอันหานี่ก็ มืออาชีพนะครับ
โอ้อาชีพอีกแล้ว
ผม
มีอย่างเนี้ยที่เจ้า บ่อยู่มือหนึ่งเอาโหลดไหม
อันหน้าผู้ใดมีปลาขอนไหลก็
แจ้งมา
ติดต่อแจ้งมาได้นะครับ ทางพันทางศักรินทร์ครับ พระเอกศักรินทร์นะครับ ขามเปียก <laughs>
กระปู สิมาใส่เบ็ดเอาแล้วมันนี้โอ้แขนบาดอาจารย์เลย แต่มัน คัก
พอน้องพระเอก พอแล้วบอก
เนี่ยไปดูตรงพี่ปูเอาไอ้นั่นยัดท่อไว้นะ ย่างตรงไปนะ
ไปเบิ้งผลครับ เบิ้งกระปูครับ
ตะวันกำลังตกดินพี่น้องเออบรรยากาศกำลังดี
อากาศดีมากเลยนะครับ มันเลี้ยงสายเนาะพระเอก
ใส่เอาแหนบมาใส่กบน้ำ
เลี้ยงสาย
ขอบสระนี่แหละ พี่ปุ๊เอาปลามาปล่อยอยู่ เอา
อืม
ย่างไปอีกพุ่น มองท่อ นั่นกบกระโดดลงน้ำนะจ้อมโลด
มันบ่
ไม่อันนั้นของเพิ่นบ่ นี่ละ พี่ปูแกว่าเอาอันนั้นใส่ท่อไว้ใส่ โอ้ยบ่มีละเอาเว้ย
อืม
บ่มี แต่ฤดูโตน บาดแขนเลยไป ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นละ นี่ละพี่น้องเอ้ย กินซ้ำนี่ละ ให้บอกมันมีซ้ำนี่ งานอยู่ ไปเฮาออกไป เอาบักฮุงขึ้นมานำจักหน่อย
อืมเฮ้ย
<laughs> น้ำเกาะ เอาบักฮุงมาตำ อุ๊ยตึ๊บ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 
ปิดคลิปป่ะ ปิดคลิปป่ะ
เดี๋ยว นี่คือนาเสียปุ๊นะครับ นะผู้จัดการค่ายกกแต้สตูดิโอนะครับ สตูดิโอ ยางเป็นประมาณ2 กิโลครับขันเป็นยาง ไกลไร เมื่อไรฝนตกแห้งๆขี่รถมอไซค์มาได้ละยาง เพื่อจะหอบเพื่อนน่ะ นะ
อร่อยบักหุ่งครับที่นี่
อร่อยหุ่ง
กับหมก ปลา
หมกตำเครื่องเนาะบักพริกหมก
ลาบปูครับ
บักพริกหมกใส่ใบตองแห้งๆคือแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดนะ หมกใส่ใบตองกล้วยนะ หันแม่แต่กี้ก็สมัยแต่กี้ไป
สมัย เจ้าเป็นบ่าว
เป็นเด็กน้อยมันห่อใส่ใบตองอันอิหยังก็ ใบตองสาดบ่หรือใบตองอิหยังนะ หอมว่าซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย จำ
ใส่ผักกะแยงเข้าไปครับ แม่นบ่ <laughs>
ผักกะแยงน่ะ ผักกะแยงอยู่นี่คือบ่เห็นน่ะ
บ่เป็นหยังไปลอยทางใดเนาะ
สิไปลอยผักไปย่างข้างในเนาะ
<chuckles>
โอ้ย มีแต่สิลักกับสิลักไว้
หาอยู่หากินเนาะ
หาอยู่หากินหาลักว่ะ
บ่
หาลักหาขโมยติ
หากิน
<laughs> บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย เขากำลังงาม ฝั่งนี้ทั้งเขาทั้งหญ้ากำลังงาม <laughs> ทุ่งนาเสียบปุนะครับตรงนี้ อู้นสุดไกลๆพุ่น แม่นยางกับพุ่นนี่ยังบันไดพ่อเคืองนะครับ แม่มกลับไป คือสันเฮากับลาพีหน้าน้องไปซะก่อนเนาะไอ้วุฒิเนาะ
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับ วุธ กาฬสินธุ์นะครับ กับศักรินทร์บะขามเปียกนะครับ
ก็ฝาก เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ติด
ฝาก ครับผม
ตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ช่อง
ครับ
พระเอกด้วยนะครับ
ช่อง ศักรินทร์บะขามเปียกนะครับช่องผมเป็น ช่องศักรินทร์บะขามเปียก Channel นะครับ
ก็
พิมพ์เข้าไป
ทุกช่องนะครับ ช่อง
ช่อง TikTok ก็มีนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ sak underscore นะครับขีดนะ underscore 64นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับฝากติดตามด้วยบะขามเปียก แก้มเหล้าขาวนะครับหรือศักรินทร์สามล้อเรคคอร์ดนะครับสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ในเพจ
เพลงตอนนี้กี่วิวแล้วครับ
ศักรินทร์มักมวนอวนทอฮะ
เพลงพระเอกกี่วิวแล้ว
ของผมนะครับขอบใจหลายเด้อ60,000 วิวนะครับ แล้วก็ story ขอบใจหลายเด้อ90,000จะแสนนะครับ
เพราะมากเลย
สุดยอดครับผมพี่น้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจครับพี่น้อง ผมกับวุธ กาฬสินธุ์ก็ขอกราบสวัสดีครั
คร
บั
บ
ตะละลำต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 ำจ้อคุณครับรถมอไซค์ขี่มา